ทางเตอร์ว่าหั่น <laughs> มาซอยลุงอุ้ยตั้งร้าน ซอยลุงอุ้ยตั้งร้าน เอามาทีละขวดบ่ โอ้ย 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 น้ำหยังนี่
น้ำอุ่น
ฮะ
น้ำอุ่น
อันนี้ดิ
มะพร้าว
มะพร้าว
โอ้ย มะพร้าวบ่
มะพร้าว
<laughs> เออ เอาเร็ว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  พนักงาน โอ้
อันนี้เขาเรียกอะไรลูก
อันนี้อะไรลูก
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ โอ้โห รู้จักเว้ย เออ รู้จักเว้ย เร็วเร็ว พนักงานเราเร็วเร็ว เอาเร็วเร็ว โอ้ย ใส่เสื้อ ใส่เสื้อทีมอะไรวะเนี่ย
สับปะรด
อันนี้อะไร
กีวี
กีวี
โอ้ เราก็ใส่ Coffee-mate ลงไปเลย ใส่ Coffee-mate ลงไปเลยเนาะ เตอร์ ใส่ Coffee-mate ลงไป 2 ช้อน แล้วก็โกโก้ โกโก้ 2 ช้อน อะไรครับ
กินเมดเนี่ย
ฮะ
กินเมดเนี่ย
กินไหนครับ
กินเมด
ฮะ
กินเมด
กินเมด กินเมดไม่ได้ลูก กินเมด โอ้ เขาจะกินเมด กินเมดหน่อย ต่อไปน้ำร้อน น้ำร้อนไปเลย 60 ml น้ำร้อนไป 60 ml เลย อันนั้น Coffee-mate นะครับ ร้อน 60 ml เดี๋ยวลุงอุ้ยเอาให้ เดี๋ยวลุงอุ้ยเอาให้ อันนี้สูตรแก้วเล็ก สูตรแก้วเล็กเราใส่ สูตรแก้วเล็กเราใส่นมข้นหวาน สัก 30 ml 30 ml เอาเลย ต้องกดต้องไปครับ เอา 10 หรือ 20 เดี๋ยว เดี๋ยว เตอร์ เดี๋ยว หา ฟิลเตอร์ ฟิลเตอร์ไปเลย ของใครวะ
เลี้ยงเลี้ยง หลาจำคุณหมอน่ะบ่เว้ย เมื่อยท้องเมื่อยคอ
เป็นหยังล่ะ
หืม
ลูกมา
ลูกแม่กินตำบักแตมกับแม่กินกันหัวเฮ้ยไปเลี้ยงซอยนะพ่อ อันนี้บ้านก็บักแตมก็จะแล้วก็ใส่กับครูกัน โอ้เรียงยังถูกแม่บ้านเลย เนี่ยแล้วไปสายแม่ยายนาดไหม
อาบน้ำ
บอก
น้องอะไร
ก็เลี้ยงบ่นะมัน
น้องโมเดล
น้องโมเดล ให้เคสปะ
เอาเสื้อผ้าใส่กันเนาะ
มันก็ถือดีเลยเนาะเมื่อวานเนี่ยบอกแต้มตามเคสโทรศัพท์ตัวนี้จะบาทเคสโทรศัพท์ตัวนี้ขึ้นมา
30 กว่าบาท
วายไม่ใช่ว่าซื้อผู้ผูน่ะ150อ้าวก็ได้ถือแท้ ฮะ
สั่งเอา
วายคือที่งามเลยว่ะ30 กว่าบาท อุ้ย
นั่นเด็ก เปิดเบิ่ง
โอ้ไม่ใช่ว่านี่บ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยอิหยังก็บ่มีนะเขาน่ะโทรศัพท์เปียๆน่ะบักตามสร้างให้หมู่ว่า อันเคสเปื่อยๆอะแหม โอ้
59 บาท 69บาท
โอ้ยคืองามแท้
40 กว่าบาท
โอ้บักตามมันสั่ง40 บาทอย่างงามเลยของมันของพยาบาล100มันว่า
กินเจ้าตีนี่
ฮะ
<laughs>
ยี่ห้อนี่มันว่ายี่ห้อไม่ยาบ้านกับงานซัมซุง เอาเปิดซัมซุงมาเบิ่งมันเบิ่งร้านใดกูคือแพง
ซัมซุงมีหยัง
อีหยังวะ หูเปียอยู่สายเนี่ย มันมีปัญญาจะไปหาตาซื้อได้มึงก็เบิ่งสิล่ะ ว่าเสียบ้างก็ได้เลขอยู่ในหู หอมเลย เงินล้าน12 ล้านนี่หอม เห็นบ่
เอาบ่ได้ไปติดอยู่บ่
บ่ เอามาเป็นเงิน50,000กว่า
ซัมซุงอีหยัง
เดี๋ยวเนี่ยหนามันลายแตกเลย เดี๋ยวขอเคลียร์ไปสั่น คนเห็นบ่เป็นเนาะ
ไปตั้งตาแล้ว
บ่ก็เปิดในโต้นั่นตัวนี้อย่ามาเปิดก็อย่ามาเอารุ่นมาให้เบิ่งอย่าไปเฮ็ดมัน
มันบ่ฮู้รุ่น
บ่
มันต้องไปเบิ่งรุ่นก่อนว่ารุ่นใด
บ่ มันแม่นบ่
เออมันบ่ฮู้รุ่นมันต้องไปเบิ่งรุ่นก่อน
โอ้
แล้วเราข้อมูลโทรศัพท์
บ่รู้เรื่อง
นี่ดิ Galaxy A40s เอ้ย 04S
โอ้ว่าบักจำมันสั่งอีหยังเนาะมาหา
A 04S
เอาสีเขียวคนผู้สาวเนาะ
A
ได้ผ่านนะคะ
Samsung Galaxy
ติวเตอร์ติวเตอร์
A
เตอร์เอาเก้าอี้แล้วมาพี่ เตอร์เอาเก้าอี้แล้วมา
พยาบาลก็ขึ้นสูงแท้
มันเป็นหยังครับ
บอก เดี๋ยวแม่ยายตู้แล้วจะมาเห็น
04 C
ขอกาแฟก็แทบบ่หัวบ่แทบบ่ได้ลบถิ่มเลย
เออ
ใจบ่ยางคักเนาะ
บ่ได้ปลูกซ้ำบานนี่
เออ
แต่ว่ามาเบิ่งข้างหลังมันเป็นกล่องมันแม่นเนาะ
ใบเตยข่อยแล้วยังเครียดให้ข่อยแล้วยังลกที่หมด
นี่ดิ
นวัน
เออบักจำสั่ง100
นวัน
ฮะ
ใบเตยเต็มอยู่หลังบ้านนั่นแล้วเครียดให้ข่อยแล้วลกที่หมดเลย
เออแม่ยายวันมาขอปีก้าที่ก่อนเพิ่นละอู บ่แม่ยายวัน
40S
อุ้ยแบกไปกระเป๋านั่นนี่
นี่ดิ
กาแฟสองน้ำผึ้งมะนาวหนึ่ง ชามะนาวหนึ่งน้ำผึ้งมะนาวหนึ่ง
น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาว <laughs> ว้าว
เลี้ยงเด็กก็ไปเอาน้ำมาใส่เหรอ
เสียงเบรกคือแน่นอนแต่ว่า
กาแฟนั่นเพิ่นนั่นผู้ใดกินบุเอายายแก่นกินนั่น
แม่นบ่
เพิ่นใส่แบบใดบ่ฮู้นำเด้อ
เพิ่นใส่แบบ แซ่บๆ
เอาเสียบไว้ก่อนนะ
แซ่บไปก่อน
แม่ค้าไปใส่
นี่ค่ะอาบน้ำกำลังแล้ว โอ้ แมลงวันทำไมเยอะจังเลย
เป็นหยังคือจะต้องให้เอิ้น พ่อใหญ่อุ้ยยังบ่ทันเฒ่าเลย
แน่นอนปะ
เป็นน้องมียสมติ
<laughs>
เฮ็ดหยังกินล่ะแม่ครัวหัวปุ่น
แม่ก็เฮ็ดแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ก็หม้อปานกินเก้าคน10คน
เขาเบิกมาแก้มาใหม่อันนี้เขาเบิกมาใหม่ก่อนนึงก็บอกเอื้อใจอย่างนี้
เพอเวอร์มาเพอเวอร์มาจังเลย
แม่เจ๊หมดก็ตัว
ก็ย่างก็ไปหาเพิ่นก็ว่าเพอเวอร์เบอเวอร์มาเพิ่นว่าเพิ่นตกใจ
ยายพุ่น
บ่ใส่บ่เอื้อกันสิบ่เอื้อ ใส่แม่ตะเบิน
ไม่ใส่หยังก็หลายอย่างหลายแนวแกงหน่อไม้ก็คือแกงหน่อไม้
มันบ่มีบ่บวบ
ไม่ใส่หยังหลายเรื่อง
ย่างมันกูเป็นหัวกูเหนือแทนหรอวะ
นี่เด้อ
ครับผม
ใช่ไปเล่นน้ำเนี่ยได้เยอะ
หลานแม่เฒ่าเนาหลานเจ้านั่นล่ะ
นั่งหัวที่
ร้านไม่ยายจืน
หลานไม่ยจืด
ร้านไม่ยายจืนก็คือกับไม่ยายจืน
หลานเจ้าของนี่ไปว่ากันเฮ็ดหยัง ท่วงตากันนกเขา
เขาส่วนตากัน
บอกอันนี้จะไม่สกปรก แต่ที่ไหนได้สกปรก
ว่าร้านบ่ได้
จะได้วัดอันสัญญาที่เขาได้บ่
ซ้ำกันกับแม่ใหญ่
เออ ว่าสิไปก็ไปบ่ฮอดเทื่อ
บ่ได้ไปฮอดโดนแล้วมั้ง
บ่ไปดอกเขาขี้คร้านเว้านำ
เฮ็ดเวียกเมื่อวานยังมาแรงมัน
บ่ต้องไปก็ได้ดอกเขาก็ฮู้อยู่ มีแต่พ่อใหญ่เมาเนี่ยอยู่หั่นเที่ยวขอแต่เงินอยู่เมิดมื้อเลย อันนั้นก็เว้ายากยากจักเขาสิได้เงินมาแต่ไสกินแล้ว จักเขาสิได้เงินมาแต่ไสคนละนางจอกคอกอยู่กับที่
พ่อใหญ่เมา
ตื่นเช้าขึ้นมาบ่ทันได้ออกจากบ้านนั่นน่ะขอเงินล่ะ ให้ก็บักนายโลด แต่ว่าคันไปพ้อข้อยบ่กล้าดอกเพราะว่าข้อยให้ ยามให้ข้อยก็ให้ยามให้กินข้อยก็ให้กินอยู่ข้อยก็บ่ว่าดอก
พี่นั่งเอาลงหมดแล้วบ่
ลงเมื่อเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
นี่ก็ มันมานี่ก็เอาเก็บไว้เมียนไว้นั่นล่ะ มีเงินก็จะสิเฮ็ด
กำลังมา
เขาคือสิเขาว่าเขาสิบ่เอาไม้
ไม่
สิเอาเหล็กเอา
เอาปูนเฮ็ดเอาเหล็ก
เจ้าของเขาพุ่นล่ะเขาสิเฮ็ดห้องน้อยๆพอได้ติดแอร์นอนพุ่นเนาะ
มองเก่าบ่
แต่ยาอันความดันผู้บ้านบ่มียาหยังดอก
มันมียาอีหยังดอก
ยาความดัน
พาไปหาหมอมื้อนี้
ยังเขาก็บ่ให้แล้วก็ว่าบ่มีโรคบ่มีไข้แล้ว
แม่ใหญ่เพิ่นก็บ่อยากให้เฮ็ดดอกแต่ว่าข้อยว่าข้อยก็อยากมีของข้อยนะ
มันเจอกาแฟฮ้อน
มีแต่ได้โรคความดันนั่นเด้
ละลายเลยว่าติ
แล้วแต่ความดัน เนี่ยแล้วก็บ่ให้จักอย่าง
ยังบ่บอกเขาว่าเจ้าของหูหนวก
วัดโลกแล้วก็มาให้กินยาได้ไหม
กินยาให้มันดีๆแน่มันสิเศร้าหนวก
มีแต่โรคหูหนวกก็มาหายา
น่ะเราหูเรื่อง ไปว่าเราหูหนวกข่อยเว้าอยู่พี่เรายังได้ยินว่ามีแต่โรคหูหนวก
อืม
บ่แม่นได้ยินแล้วบ่เอา
แล้วทำทาซื่อ
อืม
อืม
ๆเราได้ยินแต่ร่นล่ะ
อืม ให้ก็นางเอกหนังอยู่นี่ซีรีส์อยู่นี่
อืม
เห็นว่ายึกหน้ายึกหลังอยู่ล่ะ
ก็แล้วแต่ดอก
เงินเจ้าของที่สำรวจดีแล้วอย่าเฮ็ดหาเรื่องเจ้าของ กินหยังล่ะ
ตรงนี้ก็ใครล่ะ
แจ๊ก กูก็บ่ได้มาเลี้ยงงัวเฮียนข้อยก็สิแล้วแล้วล่ะปาน
หืม
แต่ข้อยบ่ได้มากลับมาเลี้ยงงัวก็แล้วแล้วเฮียนข้อยได้อยู่แล้ว
อืม พาแต่มาเลี้ยงงัวบัดนี้
ว่ามีเนี่ยลื้อทิมหรือว่าลื้อเอายกไว้ผุดเลย
ยื้อทิ่มไว้ มันบ่ทันมีเงินเฮ็ดดอกป้อน
ลื้อไม่กล้องไว้เห็นบ่
เออ
เนี่ยมันยกไปข้างหลังไปตั้งบ่ได้
ยกได้หมดละหังบ่ตะบ่มีหม่องตั้งมันบ่ทันได้ลงดิน ยกไปได้หมดแล้วล่ะมันหังบ่มีหม่องลงทันได้ดินบ่ทันได้ลงถม
บ่ทันได้เฮ็ดอันนั้นไว้
บ่ทันได้เตรียมพื้นที่
ได้หมด
กาแฟปั่น
แต่ปั่น
กูปั่นบ่ได้แม่อันมอนมันขึ้นสมองกู
ดูแลคืนสมองเลยบัดนี้
กินแบบนี้นะ เออยืดขึ้นแล้วก็โอ้ย ตัวสิเศร้า
มั่งแล้วอะไรบ่บ้าน คือได้มั่งไม่ยังเนอะ
มั่ง
เดี๋ยวไปเฮ็ดใส่
ลงเฮ็ดเขาสิเฮ็ดไหม
สิเฮ็ดอ๋ออันนั้นลงสิเฮ็ดขึ้นใหม่บ่
อืม
เราสิเฮ็ดโมเดิร์น
เฮ็ดโมเดิร์น พุ่นเฮียนเขาบ่เป๊กพุ่นดอก
ได้สร้างท่านใดละมามั่ง
โอ้ยสร้างหมางบ่อึดดอก มันอึดแต่สร้างเฮ็ดนั่นล่ะ
จักบาทเลยอุ้ย
21
เอาไปหาเด้อเงินท่ามท่อน มาแต่ข่อยกินเดี๋ยวข่อยกลับมาหากินน้ำดำน้ำดำ
โอ้ เดี๋ยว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  พี่นั่งเอาไว้นี่เลยบ่
เออไปหาละ เดี๋ยวจะไปเกี่ยวหญ้าก่อนเปล่าไปเกี่ยวหญ้าก่อน มางลงซื่อๆละปันมันหลายปีแล้วเป็นเฮียนเก่า เด้อ
โอเคครับผม
นี่อา นั่นเพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะบ่สิเพิ่นเฮ็ดตั้งเสาไว้
เฮียนไผ เฮียนไผ
เฮียนน้องแม่ตัวนั้นแหมชื่อหยังก็อาหยังก็
น้ำม่วน
เออ
แล้วอันนี้เราเฮ็ดอันหลังใหญ่แล้ว เราก็ตายบัดนี้เราก็เลย บ่เฮ็ดต่อเราก็มาเฮ็ดเอาหลังใหญ่
โอ้มาสอบแซมหลังใหญ่อยู่
แม่นต่อยาวออกไปเลยบัดนี้
หลังนั้นมั่งแล้วบ่หลังที่เพิ่นตั้งเสาไว้บ่ได้ที่
บ่ทันได้มาก
เฮ็ดพร้อมกันกับของอาม่วนน่ะล่ะเ
น้องแจมก็มากินข้าวอยู่นี่บ่
อืม
ฮียนป้า
กินอยู่นี่ติ
เออ
หลังนั้นหลังที่เพิ่นตั้งเสาไว้น่ะ
อยู่ผู้เดียวบ่หมอก็ได้
นี่นอนอยู่เฮือนบักแซม
เอาแซมมาอยู่บ้านน่ะบ่
บัว
เพราะว่าเพิ่นก็สิออกที่แรกเพิ่นว่าสิออกอยู่แต่เพิ่นนะ
มันก็มานอนอยู่นี่
บ่แต่ว่าเดี๋ยวนี้อยู่นี่ผู้เดียว
เออ โอ้ยแมงวันมันหลาย
โอ้ย ตรงนี้มันจะ
เจ้าไข่มุกป่ะ
เอาอยู่
น้องน้องอย่าดื้อน้อง บ่ได้เด้นี่ ว่าบักเตยหยอดลงหลายบาทแล้วบ่นี่
หืม เตอไปร้อยจอดลงมาเตอ
อันที่ว่าอันตะกี้มาที่ว่าเฮียนเขาเป็นเสากลมนะแม่
อืม
เขาก็จ่อหู จ่อหูเขาก็หยอดหยอดไว้จนจะค่อยลักบ่ได้เขาว่า เฮ็ดกระปุกออมสินอันนี้ลุงก็เฮ็ดกระปุกออมสินนี่หยอด เออแล้วก็เต็มนี่ สิได้หลายบาทอยู่ได้นี่เนาะตื้อ ได้หลายบาทอยู่ได้นี่บ่ เออเบอร์เกอร์ แต่อยากกินหยังเกาะเบอร์เกอร์บ่ อยากกินหยังเกาะ ฮะ
ก็แล้วใครมุงอยู่อ่ะ
บ่
กินยังก่อน
เดี๋ยวเราไม่เลย เดี๋ยวของเราไปเล่นเด้อ
หวานไหม หวานอยู่ หวานอยู่เตอร์ อยู่เตอร์เลอไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว